การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกสีเขียวชอุ่ม มีเจ้าหมีน้อยตัวกลมน่ารัก ชื่อว่า หมีโบโบ โบโบชอบกินของหวานมาก โดยเฉพาะน้ำผึ้ง ลูกกวาด และเค้กน้ำตาล ทุกวันหลังอาหาร โบโบจะแอบไปขุดน้ำผึ้งมากินเงียบๆ บางทีก็กินจนเลอะหน้าเลยทีเดียว วันหนึ่ง ขณะที่โบโบกำลังกินขนมอย่างมีความสุข ทันใดนั้น ก็ร้อง โอ้ย โบโบจับแก้มตัวเองแล้วพูดว่า ฟันของโบโบ เจ็บจี๊ดเลย กลางคืนวันนั้น โบโบนอนไม่หลับเลย ทั้งปวด ทั้งเสียว น้ำตาก็ไหลออกมาเงียบๆ เช้าวันรุ่งขึ้น แม่หมีรีบพาโบโบไปหาหมอฟันประจำป่า คือคุณหมอบีเวอร์ คุณหมอบีเวอร์ตรวจดูแล้วพูดว่า โบโบ ฟันของหนูมีรู เพราะกินขนมเยอะแล้วไม่แปรงฟันเลยนะลูก โบโบน่าเศร้า แต่ก็ยอมให้คุณหมอรักษา คุณหมอบีเวอร์อุดฟันให้เรียบร้อย พร้อมสอนว่า กินขนมได้ แต่ต้องแปรงฟัน เช้าเย็นทุกวันนะจ๊ะ หลังจากวันนั้น โบโบกินขนมน้อยลง และแปรงฟันทุกวันไม่เคยขาด ฟันของโบโบกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เขายิ้มกว้าง สดใส และไม่เคยปวดฟันอีกเลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กินขนมได้ แต่ต้องแปรงฟันทุกวันนะจ๊ะ ถ้าไม่แปรงฟัน ฟันจะผุ ปวด จี๊ด แล้วต้องไปหาหมอ เด็กดีคนไหนชอบกินขนม อย่าลืมแปรงฟันเช้าเย็นด้วยนะจ๊ะ